สวัสดีครับ มาพอครับ ช่อง มาพอครับช่องไอ้ชัดวัยรุ่นทำกิน Channel ครับผม มื้อนี้ก็มาเก็บของเก่าครับผม พี่น้อง เจ้าประจำ มาเก็บของเก่าอยู่ ไอ
จะประงาม
บ้านชับปะงามครับผม มาให้คุณตาครับผม เก็บของให้คุณตา อายุเราก็เจ็ดสิบแล้วครับผม เพราะว่า เราก็หาของเก่งๆก็ยอมรับอยู่ว่า ตาเพิ่นนี่แข็งแรงมากๆครับผม ก็มาได้สักพักหนึงแล้ว เลย พอดีตาเบิดงบเพิ่นก็เลยโทร โทรให้มาเก็บของเก่าครับผม อาชีพของเก่า ด้วยกันนะผม ก็เลยมาซอยตามาซื้อก็ให้ราคาเพิ่นไปครับผม กำไรเล็กๆน้อยๆเนาะ เพื่อ เพื่อมีใส่ซื้ออยากซื้อกินครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องไอชัดวัยรุ่นทำกินเด้อครับผม กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตามครับผม กดแชร์ครับผม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม โอเคครับผม มารับชม กันครับผม
ช่วยกันทำมาหากิน
การเก็บขวดกะเก็บขวดพลาสติกกะ มาเก็บนี่ไอ้ชัด สำหรับ ตัวไอ้ชัดเองที่เป็นพ่อค้ารับซื้อของเก่าเนาะ ไอ้ชัดก็สิแยกไปเลยครับผม แยกไปให้มันแล้วไปเลยแต่ละบ้านแต่ละบ้านเพื่อบ่ให้ไป ยากเก็บของอยู่บ้านอีกเนาะครับยกเว้นพวกของถอดเครื่องใช้ไฟฟ้าไอ้ชัดจะเอาไปแยกอยู่บ้าน แต่ถ้าเป็นขวดพลาสติกนี่ไอ้ชัดจะแยกไปเลย พลาสติกใสพลาสติกสี ขวดแก้วก็มีสามสามอย่างนะครับมีสีแดงสีขาวสีเขียวครับผม เป็นพวกเบียร์สร้าง เบียร์สร้างสีเขียวลิโอ ลิโอเหล่าใหญ่เหล่าน้อยก็จะเป็นสีแดงก็รวมสีแดงไปจังซี่ครับผมพวกขวดเอ็มร้อยคาราบาวกับขวด ไอ้ กระทิงแดงอย่างต่างๆที่มันเป็นสีแดงก็เก็บใส่สีแดงครับ สีขาวพวกขวดสปอนเซอร์สปอนเซอร์ก็สีแยกอีกถุงหนึ่งสมมติที่สามสอบ สามแบบครับผมนี่แหละไอ้ท่านจะแยกเป็นแผนกแผนกไปเลยครับผม เพื่อบ่ให้ไปยากอยู่บ้านเนาะ
อ่ะพี่น้ำ
น้ำไม่เย็น
เย็น เท่คลิปยาวพอลงคนเบิ่งหลายพอเบิ่ง
หืม
คลิปยาวพอลงคนจะเขาเบิ่งหลาย
ไป
มันข่อย คลิปวิดีโอยาว
เอาลงเกี่ยวกับหยัง
เอาคนก็ว่าเกี่ยวกับนั่นกับนี่ว่าไปตัวมันก็มีสาระของข่อยตัวเนาะ เป็นคนมีสาระบ่แม่นสิบ่มีสาระเลย
เอาห่มมาอยู่พี่น้องเอ้ยกลางห่มอยู่ พอดีกับมีลม ลมพัดแน่กับเย็นอยู่ครับ ฮ้อนแน่กับโอเดาครับผม เพราะว่า เฮาเกิดมาเนาะ มีครบสามสิบสองก็จริงอยู่ บ่ได้พิการก็ถือว่าโชคดีแต่ก็ลำบากแน่ก็สร้างมันมีมือมีตีนอยู่ หากินไปครับผมหาใส่หนี้ใส่สินไป ฝากเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนครับผมสู้แล้วครับบ่ว่าจะปัญหาหยังก็สร้าง ให้สู้ไปน้ำกันครับผม ให้กำลังใจตัวเองสู้มือครับผม ยิ้มตื้นมายิ้มให้กำลังใจเจ้าของหมด สร้างพลังบวกให้เจ้าของไว้ครับผม เดี๋ยวทุกอย่างในมือนั้นมันจะดีขึ้นครับผม
คือว่าตามา เจ็บตรงนั้น
โฆษณาเริ่มเขาหลายคลิปเรื่องข่อย เราก็ไปเบิ่งนี่มีเขาจะคลิปหรอก
อืมมันจะเป็นอันเดียว
เดียว
เที่ยวกันกัน
การที่ เราจะเฮ็ดอิงานอิหยังก็ช่างครับผม ถ้าเรามีความอดทน ความขยัน เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งเราก็ประสบความสำเร็จครับผม แต่ว่ามันก็ต้องขึ้นกับเวลาเนาะครับ คือกันอะครับ อย่างอ้ายชัดเขามาสร้างรายได้ เป็นพนักงานให้เพิ่นแล้วเนาะครับผม อ้ายชัดก็ต้องเริ่มจากศูนย์ครับ เพื่อเฮ็ดคลิป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ส่งเพิ่นทุกมื้อครับผม ให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศเพิ่นให้ได้เพิ่นเบิ่งเนาะ มันก็ เพิ่นก็สิได้เข้ามาเบิ่งเราแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจเราเนาะครับผม แต่ละอาชีพแต่ละคนก็สิมีเฮ็ดคลิปออกมาแต่ละแบบแต่ละแบบแต่ละแบบถ่ายทอดออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ชีวิตคนเราเกิดมาแล้วเราต้องใช้ชีวิตแบบใดให้มันมีค่าให้มันมีประโยชน์เนาะครับผมบ่แม่นว่าสิไปนั่งเว้าพื้นแต่คนแบบนั้นแบบนี้ โดยที่มือบ่เฮ็ดหยัง เขาเรียกว่ามือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำเนาะครับผมมันเป็นตัวถ่วงของเพื่อนๆที่เขาตั้งใจเฮ็ดคลิปลงมาเนาะให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนได้เบิ่ง อ้ายชัดก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คน และก็อ้ายชัดก็ขอฝาก ช่องน้อยๆให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนบ่ว่าทั้ง ทั้งประเทศลาวทั้ง ทั้งไทยหรือต่างประเทศให้เป็นกำลังใจให้อ้ายชัดแหน่เด้อครับผมอ้ายชัดก็เริ่มจากศูนย์ก็บ่ทันได้ได้มีรายได้เนาะครับผม อยากให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนเป็นกำลังใจให้แหน่ครับ โอเคครับเพื่อนๆ ไอ้ชัดจะพาเบิ่ง นี่ครับผม อันนี้สิเป็นขวดเขียว อันนี้สิเป็นขวดแดงรวมครับผม ที่ชัดเก็บใส่กระสอบไว้แล้ว อันนี้สิเป็นขวดขาว เอาไว้เฉพาะขวดขาว แล้วก็ อันนี้สิเป็นพลาสติกครับพลาสติกใสเนาะ แล้วนี่สิเป็นพลาสติกสี นี่ฮะ ไอ้ชัดใส่สอบไปแล้วเป็นพลาสติกสีครับผม นี่ละในอาชีพ ในชีวิตประจำวันของไอ้ชัดกะ ทุกมื้อกะเป็นแบบนี้แหละครับ ตื่นขึ้นกะ กินข้าวกินน้ำออกไปหาซื้อของเก่า บ่ายมากะเข้าบ้าน มาคัดของถอดเฮา พวกขวดพลาสติกเฮาคัดมาแล้วก็เป็นบางส่วนบางส่วนก็ยังคัดบ่แล้วจั่งซี้นะครับผมก็เลยมาเฮ็ดซ้ำอีก ฝากไปถึงพี่น้องสุขุสุคนครับผม มีความอดทน ทุกคนครับผมให้ก้าวผ่านอุปสรรคไปนำกันนะครับผมบ่ว่าสิทุกข์สิยากส่ำใด ก็สู้ๆไปนำกันครับก็รู้อยู่ว่าเศรษฐกิจซุมื้อนี้มันบ่ค่อยดีเนาะ
คืนทั้งกระเซ้านะออกมาแดดนี่นะเก็บของทันแล้วอยู่เหนื่อยใจห้อน
กินให้ประหยัดครับผม แล้วก็ ใช้ชีวิตเราให้มันมีคุณค่า เพราะว่าเราเกิดมาแล้วเราต้องใช้ชีวิตให้มีคุณค่าครับผม โอเคครับไอ้ชัดก็ฝากเป็นกำลังใจสู่ผู้สู่คนเอาภาพบรรยากาศการเก็บของเก่าของไอ้ชัดมาฝากพี่ฝากน้องสู่คน ขอให้พี่น้องสู่คนสู่ผู้สู่คนเป็นกำลังใจให้ชัดเบิ่งคลิปให้ชัดจนจบแล้วสนับสนุนไอ้ชัดในเด้อครับผม มักก็ ไลค์ถูกใจก็แชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดติดตามเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยว มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับผมขอบคุณ ทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนสู่ผู้สู่คนขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมา เฮงเฮงปังปังทุกผู้สู่คนเด้อครับผม ไอ้ชัดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับผม สวัสดีครับ